นัด2ผมมองไม่เห็นนะครับนัด2น่าจะขึ้นข้างบน ครับผมก็สวัสดี FC บ่าวลาวใต้ทุกคนครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะพา FC นะครับมานี่ครับสนามยิงปืนนะครับผมเนี่ยครับ ก็จะพา FC มา ยิงปืนนะครับวันนี้ครับนี่ครับ ปืนที่เอามาครับวันนี้เป็นปืนโค M4 นะครับ ขนาด 5.56 นะครับผมนี่ครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าปืนกระบอกนี้ไม่ใช่ปืนผมนะครับผมนี่ครับ เป็นปืนของ ทางราชการครับปืนหลวงครับเอาง่ายๆคือปืนหลวงครับ เนี่ยไม่ใช่ปืนส่วนตัวผมนะครับ เนี่ยเป็นปืนหลวงครับขนาด 5.56 นะครับเนี่ยครับ จะเป็นรูปม้าอยู่นะครับปืนโคนะครับ 5.56 นะครับผมเนี่ยครับ ขนาด 5.56 นะครับ เป็นปืนหลวงนะครับ ก็วันนี้ก็จะพา FC มายิงปรับศูนย์นะครับผมนี่ครับ ก็ช่วงโควิดนะครับก็ มาลองยิงปรับศูนย์ดูนะครับผมเนี่ยครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับผมโค MC 5.56 นะครับ นี่ครับ จะให้ดูนะครับ นี่ครับศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับเราก็จะยิงไปนู่นครับเป้าขาวนะครับ นี่นะครับ ก็ปืนวางไว้ก่อนเลยครับ นี่ครับ MC แล้วก็ วันนี้นะครับลูกที่เราจะใช้นะครับ วันนี้ผมเอาแม็กมาแมกกาซีนมา2แม็กนะครับนี่ครับ แม็กที่1ของเรานะครับแล้วก็แม็กที่2นะครับ ผมก็ได้บรรจุกระสุนมาแล้วนะครับผมเป็นลูก 5.56 นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูกล่อง นี่ครับ ลูกที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ 5.56 นะครับเป็น M193 นะครับผมนี่ครับไม่ผมนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูลูกนะครับนี่ครับที่ผมแกะออกมาแล้วครับนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลูก 5.56 นะครับ M193 นะครับนี่ครับ เป็นเคลือบทองเหลืองนะครับนี่ครับ มาดูกันนะครับว่า ในการยิงนี้จะเข้าไหมนะครับยิงปรับเป้านะครับเป้าของเราติดขาวๆเป็นกระดาษ A4 นะครับผม ระยะประมาณ20กว่าเมตรนะครับไม่รู้ว่า25หรือเท่าไหร่ครับไม่แน่ใจนะครับ จะลองยิงปรับศูนย์ดูนะครับแต่ว่าศูนย์ปืนครับผมก็ set zero ไว้แล้วนะครับเนี่ยครับมันจะมีศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับมันสามารถปรับได้นะครับ ศูนย์หน้ากับศูนย์หลัง ผมก็ทำการ set zero เรียบร้อยนะครับนี่ครับตัวปืนก็ประมาณนี้ครับผม เผื่อมี FC ท่านใด ชื่นชอบนะครับในอาวุธสงครามนะครับนี่ครับก็ วันนี้ก็เอามาลองยิงให้ดูนะครับ พันท้ายนะครับปรับได้2ระดับนะครับ อันนี้คือสุดแล้วครับ1นะครับระดับแรก ระดับ2นะครับนี่ครับ ของผมจะยิงเป็นระดับสุดท้ายเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนตัวใหญ่นะครับ ก็จะยิงระดับนี้นะครับผมนี่ครับ 5.56 นะครับผม ปุ่มคันล้างก็จะมีอยู่3ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ตรงนิ้วผมนะครับจะเป็น safe นะครับผม แล้วก็เป็น semi แล้วก็เป็น burst นะครับ ไอตัวนี้ยิงออกทีละ3นัดนะครับ ไม่ใช่ auto เหมือนแต่ก่อนนะครับ เพราะว่าในการยิง auto นะครับ มันจะไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพนะครับเรายิงไปครับปืนมันถีบนะครับผม เขาก็เลยปรับมาเป็น ยิงเป็นชุดนะครับ กดครั้งหนึ่งลูกจะออกประมาณ3นัดนะครับเนี่ยครับออก3นัดเลยนะครับผม เนี่ยครับกดครั้งหนึ่งออก3นัดถ้าเราปรับมาที่โหมด burst นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวไปยิงนะครับเป้าอยู่นู่นนะครับผมเนี่ยครับ แต่ก่อนจะยิงนะครับ ก็อยากให้ FC นะครับเนี่ยครับดู เรื่องของกฎความปลอดภัยกันก่อนสักนิดนะครับ เนี่ยครับเมื่อกี้ก็ ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ว่าผมก็เคลียร์ปืนมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ปลดซองแล้วก็เคลียร์ปืนเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ก่อนจะยิงก็อีกครั้งหนึ่งครับกฎความปลอดภัยนะครับนี่ครับ ดูนะครับผมนี่ครับกฎความปลอดภัยของการใช้อาวุธปืนนะครับ หลักๆจะมีอยู่10ข้อนะครับ แต่ว่าผมจะ เน้นอยู่3ข้อนะครับผมนี่ครับที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ โอเคครับนี่ครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับผมนะครับ ก่อนอื่นก็ บรรจุก่อนนะครับผม นี่ครับ บรรจุเรียบร้อยแล้วครับ เป็นการยิงปรับเป้านะครับ ในระยะ25 เมตรนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับนะครับเป้าที่เราจะยิงนะครับ ดูครับแล้วก็นี่ครับปืนผมก็วางพาดไว้ตรงนี้ครับนี่ครับเป้าครับ ขาวๆนะครับถ้ามองจากศูนย์หน้าศูนย์หลังไปก็นู่นครับ เป็นกระดาษ A4 นะครับขาวๆนะครับนี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับตัวปืนครับผมก็จะพาดยิงกับนี่ครับแท่นพาดนะครับ เวลายิงปรับเป้านะครับจะได้นิ่งๆนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ นัดแรกครับ นัดแรกนะครับขึ้นไปสูงนิดนึงนะครับตามที่ผมมองในสายตานะครับ สูงไปประมาณ2นิ้วออกขวานะครับ เอาใหม่นะครับอีกนัดหนึ่งนะครับ อีกนัดหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ ออกไปทางขวานะครับเดี๋ยว ผมจะพา FC ไปดูเป้านะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็เคลียร์ปืนก่อนครับ นะครับเคลียร์ปืนถอดแม็กเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตามไปดูเป้านะครับ ผมยิงไป2นัดนะครับรู้สึกว่า มันจะออกขวานิดนึงนะครับ ผม set zero ไว้ทั้งหมดเลยครับศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับแต่ว่า ปืนออกขวานะครับนี่ครับ ถ้ามาเทียบกับเป้าแล้วนะครับนี่ครับ เนี่ยผมนี่คือนัดแรกครับนี่คือนัดที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปรับใหม่นะครับปรับมาซ้ายนิดนึงนะครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะปรับมาทางซ้ายนิดนึงนะครับให้มันเข้ามาตรง ซ้ายแล้วก็ตรงกลางนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูกันใหม่นะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ยิงไปแล้วนะครับ2นัดนะครับ แต่ว่าปืนกินขวาไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ผมได้ทำการปรับแล้วนะครับนี่ครับ จะยิงให้ดูอีก2นัดนะครับ ปรับแล้วนะครับจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ นัดแรกนะครับกินซ้ายมาลงล่างนะครับผม กินซ้ายแล้วก็ลงล่างนะครับเดี๋ยวยิงอีกดูอีกนัดหนึ่งนะครับ นัด2ผมมองไม่เห็นนะครับนัด2น่าจะขึ้นข้างบนนะครับผม นี่ครับ นัด2น่าจะขึ้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวยิงไปเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการยิงซ้อมมือไปนะครับผม นัดที่3น่าจะเข้านะครับ เมื่อกี้นะครับ นัดล่าสุดนะครับน่าจะเข้านะครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูเป้ากันก่อนครับ เดี๋ยวอื่นก็เคลียร์ปืนนะผม นี่ครับ เคลียร์ปืนเรียบร้อยนะครับถอดแม็กเคลียร์ปืนแล้วครับ เดี๋ยวไปดูเป้านะครับผม เป้าที่ว่า ได้จากการปรับเมื่อกี้นะครับ ระยะไม่ไกลมากนะครับ ระยะของปืน Colt M4 นะครับระยะหวังผลนะครับ เป็น100 เมตรนะครับผม ก็แล้วแต่ฝีมือใครฝีมือมันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น2นัดแรกชุดแรกที่เรายิงนะครับ อันนี้เป็น4ชุดหลังนะครับที่เรายิงเมื่อกี้นะครับนี่ครับ ก็กลุ่มก็ ไม่เข้า X แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ กลุ่มขนาดนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับเพราะว่า ปืนที่ผมใช้อยู่นะครับไม่ได้ใช้ในการล่าสัตว์หรือว่าอะไรนะครับเป็นปืนที่ว่า ใช้ในการ พูดตรงๆก็คือใช้ในการทำงานนะครับ ในการทำงานก็จะเป็น งานเกี่ยวกับ ถ้ายิงก็จะเป็นยิงคนนะครับระยะนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับยิงคนนะครับเป้าขนาด A4 นะครับเล็งเข้าหัวใจก็โดนนะครับผมเนี่ย ครับประมาณนี้นะครับผม1 2 3 4 5 6 6นัดนะครับเหลืออีกนัดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะยิงแผ่นเหล็กให้ดูนะครับว่า อนุภาคของ 5.56 จะแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ